สวัสดีครับพบการ test เกม iQOO 13 วันนี้เราจะเล่น Genshin Impact เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรต่างๆในการ test แบบ TuTechTalk จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ส่วนตัวแปรอื่นก็คือโชว์ความร้อนตัวชิป โชว์ความร้อนเครื่องและ CPU usage แบบ real time ใส่เคสเล่นแล้วก็จับเวลาไปด้วย ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่าตัวเกมก่อนนะครับ เราจะปรับเหมือนเดิมที่ช่องเราเคย test ก็คือสุดทุกอย่างนี่นะครับ FPS 60 อย่างอื่นก็คือสุดทุกอย่างเท่าที่เกมจะปรับได้ ส่วนการตั้งค่า game mode ของ iQOO ก็จะปรับเป็นสมดุลนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิด monster การตั้งค่าฟีเจอร์อื่นๆ เช่น ระบบสั่นสี่มิติ โหมด eSport แล้วก็พวกฟีเจอร์ DND ทั้งหลายก็เปิดหมดนะครับ เอฟเฟกต์เสียงในเกม ซึ่งปรับปรุงคุณภาพเสียงนะฮะ ผมเปิดสุดทุกอย่างแล้วกันจะได้ใช้ฟีเจอร์เต็มที่ ส่วนเอฟเฟกต์ไฟตรงนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ไฟตรงนี้ครับ ซึ่งเราไม่ได้เห็นอยู่แล้ว แต่ก็เปิดไว้แล้วกันไม่เป็นไร อีก 2 ฟีเจอร์ที่มีผลกับการเล่นเกมคือการ upscale ภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะ test กันช่วงท้ายๆ แล้วก็อีกตัวก็คือการแทรกเฟรมนี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไป test กันช่วงท้ายๆเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเคครับผม Genshin Impact ช่วงแรกกับ iQOO 13 เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างไม่อัดหน้าจอก่อนนะครับ ปกติเวลาเรา test เกมเนี้ยกับเครื่องอื่นเราจะเล่นแบบไม่หน้าจอประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม แต่ว่าผมว่า iQOO 13 มันแรงพอแล้วก็จัดการความร้อนได้ดีเนี่ย เราเล่นแบบไม่อัดหน้าจอเนี่ยแค่ 15 นาทีพอครับ เราไปอัดหน้าจอกันยาวๆเลย อุณหภูมิเริ่มต้นตอนนี้นะครับ 34 ตัวเครื่องแล้วก็ 47 ตัวชิปนะครับ แรมใช้ไป 74% CPU เสร็จประมาณ 20-30 ครับ มา ระหว่างรอยดู frame rate นะครับ นี่ ก็ยังนิ่ง ๆ ครับ 60 61 มา ยิงใหญ่เลยนะ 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 เอาไปกินดิ เอาไปดิ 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 ระเบิดพลังต่อเนื่อง นี่ไง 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 เอาไปดิ เอาโหลดไปดิ เอาดิ โดนเอาติไปบ้าง ไฟก็ต้องเจอน้ำแข็งฮะ ไม่ไง โดนไปพันกว่า ควงสว่าน นี่ไง อีกรอบหนึ่งอีกรอบอีกรอบหนึ่ง เอาไปเอาไปเอาไปร่วงไหมเอาไปร่วงไหมเรียบร้อยฮะ เล่นผ่านมา8นาที อุณหภูมิขึ้นมานิดเดียวเองฮะ เดี๋ยวไปหาภารกิจประจำวันทำก่อนฮะ มาสู้กับพี่หุ่นยนต์ ทักทายก่อนฮะ นี่ครับอุ้ย ไม่ไง ไม่ไงไม่ไงแล้วก็บวกกับพลังลมไปด้วย แล้วก็มา overload กันสักนิดไหมครับพี่ แล้วก็ระเบิดพลังอีกหน่อยนึง นะฮะ จบไปเถอะจบไปเถอะ เรียบร้อยไปหนึ่งภัยที่ขยายตัวขึ้น เอาดิย่าอุ้ยโดนก่อน เลื่อนไหลมากเลยฮะ เอาไปไหม พี่ยักษ์ ยักษ์ลงไปหนึ่งละ ขุดดินเหรอเอาไปดิเอาไปดิขุดดินอ่ะ ไอ้ไง ล่วงไหม ไปเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ13 นาทีละเดี๋ยวไปอีกหนึ่งอันก็จบละ15 นาที ดูการโหลดฉากครับ
Wow.
โอ้โหอย่างเร็วฮะ แรมรอมแบบใหม่นี่เร็วจริงครับเวลาโหลดข้อมูลต่างๆ วิกฤตหลังกำบัง มาถึงก็ ระเบิด ultimate ก่อนเลยฮะ นี่ฮะ แล้วก็ ไปทั้งฝูง มีโล่เหรอ มีโล่ก็ทำลายโล่ก่อน นี่ไงแล้วก็ ultimate อีกรอบหนึ่ง นี่ อ่ะ ไปซะพี่ยักษ์ เรียบร้อยฮะ ดู frame rate กันสักนิด60นิ่งๆฮะ คือเล่นแล้วแบบ ลื่นจัดเลย ลื่นด้วยไม่ร้อนด้วยฮะดูดิเดินสบายๆเลยครับ
Very good.
ไม่มีจังหวะ กระตุก หรือว่ารู้สึกว่าสะดุดอะไรเลยฮะ นี่เลย15 นาทีแล้วไม่เป็นไรครับ เลยมานิดหน่อยเดี๋ยวทำภารกิจนี้สำเร็จก็ ไป สรุปช่วงแรกกัน โอเคได้อีกไฟล์หนึ่ง เอาพายุไปกินฮะ ส่วนพี่ก็ ระเบิดไปดี เรียบร้อยหมดใช่ไหม อย่างรวดเร็วฮะ มาเร็วเข้มเร็วไป ทำอะไรก็ลื่นไปหมดครับเครื่องนี้ โอเคเรียบร้อยครับผมไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่าครับ Genshin Impact ช่วงแรกนะครับกับ iQOO 13 เล่นแบบไม่อัดหน้าจอปรับสุดทุกอย่าง จะเห็นว่าเราเล่นมาประมาณเกือบ 20 นาทีนะ 18 นาที อุณหภูมิขึ้นมาแค่ 2-3 องศาเองครับ จากเริ่มต้นนะ คือสบายๆเลยครับ เล่นในห้องแอร์เนี่ย ความลื่นไหลต่างๆ ก็ดีเหมือนกันครับ ไม่มีอาการสะดุดอะไรให้เห็นเลย เดี๋ยวไปต่อกันช่วงที่ 2 แบบอัดหน้าจอเลยครับ โอเคครับผม Genshin Impact ช่วงที่ 2 กับ iQOO 13 เล่นแบบปรับสุดเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่คราวนี้อ่านหน้าจอไปด้วย เราอ่านหน้าจอแบบขั้นสุดของเครื่องเลยนะฮะ bitrate สูงสุด frame rate สูงสุด
Okay.
อุณหภูมิเริ่มต้นตอนนี้ที่ชิป 53 ตัวเครื่อง 36 แรมใช้ไป 75 นะครับ แล้วก็ CPU เสร็จประมาณตอนนี้ 20-30 เหมือนเดิมฮะ ไปหาที่เก็บเลเวลก่อนเดี๋ยวฮะ โอ้ ลืมจับเวลาต่อ จับต่อเลย อัดหน้าจอไปสัก 15 นาที 20 นาทีฮะ แล้วค่อยไปเล่นแบบอ่านหน้าจอเหมือนกันแต่upscale อะไรเงี้ย มา เติมเลือดก่อนฮะ ดิ มาดิ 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 อุ้ย มันแรงนะตรงนี้ damage อุ้ย เกือบไป เพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อนฮะ เอาดี สวนกัน ไป ยิงไกลๆ เรียบร้อยฮะ มา มา อีกรอบหนึ่งอึ๊บ โอ้อย่างรวดเร็วฮะ อ่ะ มาดี ก็มาดิ เยอะก็มาดิ ก็มากันดี เอาดี อย่างรวดเร็วฮะ เดี๋ยวลองมาเข้า dungeon ดูบ้างดีกว่าครับ มา เริ่ม บักกุ้ม บักกุ้มลำโพงเสียงดีมากเลยฮะ เล่นเกม Genshin เนี่ย เสียงดังดีมากเลย เรียบร้อยฮะ รับรางวัล ไปสู้ต่อเก็บ
How is my big sister?
ชิ้นส่วน เพื่ออัปเกรดฮะ ระหว่างบินก็ดู frame rate ไปด้วยครับ นี่ครับ 60 61 ไปอุณหภูมิขึ้นจากช่วงแรกที่อ่านหน้าจอมานิดหน่อยนะฮะ ไม่เยอะเลย ก็ยังประมาณเดิมครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในไลฟ์หรือว่าในคลิปก่อนๆเนี่ยครับว่าผมกลับมาติดเล่น Genshin เพราะว่า iQOO 13 นี่แหละ
Nice.
คือมันเล่นดีมากครับ ถ้าเล่นแบบปกติเนี่ย เล่นแบบคนทั่วไปเล่นกันอะเล่นเรื่อยๆ มันยิ่งสบายกว่านี้ครับ เข้าเมืองนี้นิดนึง เป็นไงล่ะ เดินในเมืองก็ชิวๆฮะ มันไม่ใช่เรื่องต้องกังวลเลยฮะ เล่นเกมนี้กับ iQOO 13 เล่นให้สนุกก็พอ เดี๋ยวลองมา map แถวนี้บ้างครับ เพราะว่าน้องๆในช่องหลายคนก็บอกว่าถ้าอยู่ในเมืองหนึ่งเมืองสองเนี่ยมันจะแบบ ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม นี่มาเดินในเมืองที่มัน เหมือนจะกินกราฟิกมากขึ้น จังหวะหันมีร่วงฮะ เห็นไหม มีเนี่ยเมื่อกี้ผมรู้สึกได้เลยนะว่า เหมือนมีจังหวะแบบหนืดหน่อยนึง เนี่ยครับ51
No.
47พออยู่เฉยมันขึ้นมา60พอมาเดินตรงนี้เฟรมร่วงจริงนะ ดูดิ คือจะไม่นิ่งเหมือนตอนแรกฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดโหมด monster ดูนะ ดูซิว่าจะช่วยได้ไหม รู้สึกว่าดีขึ้นชัดเจนเลยฮะ ถ้าอัดหน้าจอแล้วมาอยู่ในเมืองที่ กินกราฟิกเยอะๆเนี่ย ยังไงก็ต้องเปิดโหมด monster ฮะ เฮ้ย เฟรมร่วงฮะ นี่ขนาด monster ยังร่วงเลยฮะ ดูดิ มีจังหวะแบบ หนืด นิดหน่อย อุณหภูมิก็ไม่เยอะนะ ไม่ร้อน เครื่องไม่ร้อนเลยเนี่ย จับถือสบายๆนะฮะ อุณหภูมิเครื่อง39 60ครับตัวชิป monster ช่วยได้แต่ก็ยังมีจังหวะ หนืดๆเท่าที่สรุปนะ งั้น เรามา ลองแทรกเฟรมกันดีกว่าฮะ โอเคยังอยู่จุดเดิมนะ ปิด monster ก่อนอันดับแรกแล้วก็ มานี่ แทรกเฟรมครับ การเพิ่มอัตราเฟรมมันก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ มันจะขึ้นว่าอะไรบ้าง คุณจะได้สัมผัส กับอัตราเฟรมของเกมที่สูงกว่าอัตราเฟรมสูงสุดดั้งเดิมของเกม แต่การใช้พลังงานและการสร้างความร้อนอาจเพิ่มขึ้น โอเค ไป ตอนนี้ frame rate เท่าไหร่ 143 145 ลองเดินดูดิว่าแทรกเฟรมจะทำให้ มันลื่นไหม มันอาการร่วงจะหายไหม ดูดิ ไอจุดเดิมๆที่เฟรมเคยร่วง ก็ดีขึ้นเยอะเลยฮะ คือถ้าอัดภาพไปให้ดูเนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่ว่า คนที่นั่งเล่นจับเครื่องเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันจะ รู้สึกเหมือนเฟรมมันจะหนืดๆลงนะ เหมือนมันจะ drop เฟรมลงไปแต่ว่าแทรกเฟรมด้วยฮาร์ดแวร์เข้ามาแทนอะไรเงี้ย แต่มันก็ทำให้ frame rate โดยรวมอ่ะนิ่ง คือคงที่ เนี่ยฮะ กลายเป็นแทรกเฟรมช่วยได้จริงๆดีฮะแบบนี้ดี
Very good.
ระหว่าง บินดูดิ frame rate ว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยพอแทรกเฟรมมัน นิ่งเลยนะ144 143 145วนอยู่ประมาณเนี้ยฮะ ส่วนอุณหภูมิเป็นไงบ้าง ตัวชิปยัง60เหมือนเดิม ส่วนตัว เครื่องประมาณ40ก็ไม่ได้เพิ่มจากเดิมเท่าไหร่ฮะ นี่เล่นมา50นาทีแล้วเดี๋ยว ผมว่า นี่ดีกว่า upscale กันดีกว่าฮะ upscale ไปด้วยแทรกเฟรมไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวให้จบไอ้นี่ก่อนนะ จบกำจัดตัวนี้ก่อน มันยุ่งเหลือเกินเนี่ยมันยุ่งเหลือเกินเนี่ย เอาไปกินดิยุ่งอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกอ่ะคนที่จับถือเล่นอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันเหมือนประมาณ45เฟรมอะฮะ มันไม่ถึง60เฟรม แต่ก็ยังลื่นไหลนะคือมันไม่หนืดเหมือน45ปกติดูลื่นไหลกว่าแต่ก็จะ ไม่ธรรมชาติเหมือน60เฟรม ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า มา52นาทีแล้ว upscale กันเดียวฮะ แทรกเฟรมด้วย upscale ไปด้วย นี่คือคุณภาพเดิมนะ เดี๋ยวลองดูดิว่าเขาบอกว่าไง สามารถเพิ่มความละเอียดสำหรับเกมได้ เราเป็นคุณภาพสูงก่อน พอปุ๊บมันจะขึ้นว่า สามารถเพิ่มความละเอียดสำหรับเกมได้แต่อุปกรณ์ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นและอุณหภูมิสูงขึ้นโอเคตกลง โอเค upscale แล้ว เป็นไงบ้าง รู้สึกภาพมันจะหนืดๆขึ้นนะแต่ว่า frame rate ยังคงที่อยู่ที่145นะฮะ ภาพคมสวยขึ้นไหมรู้สึกว่าเหมือนจะ คมชัดขึ้น เดี๋ยวลองยืนดูตรงนี้ดิ ลองปิด upscale กับ upscale ดู ลองปิดดูนะ ความคม หายไปไหม เดี๋ยวลองกด upscale ต่อ ปุ๊บคุณภาพสูง รู้สึกว่ามันจะคมขึ้นนิดนึงนะ แล้วถ้าเป็นคุณภาพสูงสุดล่ะ สูงพิเศษ
The case before us is a strange and
อ๋อพอเป็นสูงพิเศษมัน จะปิดไอ้นี่ใช่ไหม
unprecedented one indeed.
ปิดการแทรกเฟรมใช่ไหม frame rate เหลือ60ละ โหหนืดเลยทีนี้ หนืดจัดเลยฮะ ดูดิ หนืดแบบเหมือน30เฟรมอะ เดี๋ยว ลองปิดแทรกเฟรมซิว่า ปึ๊บ แล้วดู frame rate ที่แท้จริงว่ามันเหลือเท่าไหร่ หนืดมากเลยฮะ ดูยังไงก็ไม่ถึง60นะ แต่ทำไมในนี้มันบอกว่าถึง60ล่ะ หนืดเกินไปฮะ เอาเป็นว่าปิดเป็นไอ้นี่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นคุณภาพสูงดีกว่า ค่อยลื่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็แทรกเฟรม แทรกเฟรมไปด้วย แล้วก็คุณภาพ upscale เป็นสูงไปด้วย น่าจะเป็น preset ที่ ลงตัวนะฮะ คือภาพสวยด้วย frame rate นิ่งด้วย เดี๋ยวลองวิ่งวิ่งเดินเดินดูฮะ เป็นยังไง สบายๆนะ ถ้าแทรกเฟรมไปด้วย แล้วก็ใช้ การ upscale เป็นแบบ ระดับกลางไม่ใช่สูงสุดอะ เนี่ยฮะ frame rate จะนิ่งๆมากเลย ส่วนตัวแนะนำนะครับ ถ้าเล่นแล้วแบบ คือภาพปกติมันสวยอยู่แล้วครับ มันไม่จำเป็นต้อง upscale ก็ได้ อันนี้คือเปิดให้ดูเฉยๆแค่แทรกเฟรม ก็พอละ มาสู้อีกหนึ่ง fight แล้วก็ค่อยไปสรุปกัน น้ำแข็งใช่ไหม น้ำแข็งก็เจอไฟหน่อย น้ำแข็งก็เจอไฟหน่อย เอาดิ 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 ทีนี้ก็เอาเรื่องแล้วล่ะ
I'll protect us. Incinerate!
เรียบร้อย นี่ไงสบายฮะ เล่นมาชั่วโมงกว่าตอนนี้อุณหภูมิ ก็ขึ้นไปถึง 43 แล้วนะ ของเครื่อง ส่วนของชิปไป 70 กว่านะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เอาละทีนี้ก็ได้เวลา สำเร็จโทษฮะ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวไปจุดเดิมของเรากันดีกว่า ยังเป็น preset เดิมนะ ก็คือ upscale แบบกลางแล้วก็แทรกเฟรม ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมฮะ frame rate ถ้าเราใช้ preset เนี่ยมันจะนิ่งมาก แล้วถ้าเราลอง ปิดการแทรกเฟรมล่ะ แต่ว่า upscale อึ๊บ upscale กลาง แล้วก็ปิดแทรกเฟรม โอ้หนืดเลยฮะหนืดเลย รู้เลยว่าหนืด นี่ฮะ40กว่า เห็นไหม เดี๋ยวลองเปิด monster ช่วย โอ้ กระโดดขึ้นมา ถ้าจะ upscale ก็มี2ทางเลือกก็คือเปิด monster หรือไม่ก็แทรกเฟรมไปเลย ช่วยได้ครับ แต่ส่วนตัวแนะนำถ้าเล่นยาวๆแทรกเฟรมดีกว่า monster นะ เพราะว่ามันเสถียรกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ Genshin Impact กับ iQOO 13 ฟีเจอร์เยอะแยะเลย สรุปกันดีกว่าฮะ ก่อนอื่นมาดูที่แบตเตอรี่ก่อนครับ เล่นมา 1 ชั่วโมง 9 นาที แบตเหลืออยู่ 68 ลดไป 32 ถือว่าอึดใช้ได้เลยนะ เพราะว่าเราอ่านหน้าจอไปเกือบชั่วโมงเนี่ย แถมในตอนที่อ่านหน้าจอเนี่ยเปิดฟีเจอร์เยอะมาก ทั้งการ upscale ทั้งการแทรกเฟรม เรียกได้ว่าจัดการพลังงานได้ดีครับ สรุปนะครับ Genshin Impact กับ iQOO 13 เรียกว่าเล่นได้ดีเลยครับ เป็นอีกรุ่นที่แนะนำถ้าจะเล่นเกมนี้นะ ถ้าเล่นแบบที่คนทั่วไปเล่นนะครับ คือไม่อัดหน้าจอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าจังหวะ frame rate คือไม่มีสะดุดเลย แถมเครื่องไม่ร้อนด้วย ส่วนถ้าจะอัดหน้าจอก็ยังโอเคครับ ยังจัดการได้ดีเหมือนกัน อาจจะมีจังหวะเฟรมร่วงบ้าง ถ้าเราไปในเมืองหลังๆที่กราฟิกสูงขึ้น แต่ว่าเราก็ใช้โหมด monster หรือว่าการแทรกเฟรมช่วย มันก็จะกลับมาลื่นเหมือนเดิม แล้วนอกจากการแทรกเฟรมก็ยังมีการ upscale การสั่นสี่มิติ หรือว่าการเพิ่มเอฟเฟกต์เสียง ภาพรวมสำหรับคนที่ชอบเล่น Genshin ในมือถือรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม เหมือนเดิมนะครับ อยากให้ test เกมไหนหรือมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็เม้นต์กันมาได้ แล้วพบใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ